อ้าวไอ้ห่าเอ้ยตายห่า ใครมาทำ
ไม่เจ็บ
ตายห่า ทำไมมันสามเหลี่ยม จะบ้าเหรอเคยทาแล้วยาเนี่ยไม่เจ็บ ไม่เชื่อมาเอามานี่ เชื่อเหอะไม่เจ็บบอกว่าเชื่อก็เชื่อเถอะวะไม่หลอกหลอกทำไมล่ะ
เอาให้ป้าทา มาม่าอยู่นี่มาม่าอยู่นี่อ่ะ
ไม่หลอกบอกว่าไม่หลอกก็ไม่หลอกสิ ยาหกแล้วเนี่ย อันนี้มา ไม่รู้สึกถ้ารู้สึกฮะ ไม่หลอกเลยด้วย ไม่มีอะไรก็แค่เนี้ยไม่มีอะไรเลย รู้สึกที่ไหนล่ะ เออ แค่เนี้ย รู้สึกไหมไม่รู้สึกก็ เวอร์
พี่สักคิ้วหน่อย
รู้สึกไหม เออเห็นไหม <laughs> ลองทำใหม่ ป้าก็งงอ่ะเฮ้ย อะไรขี้ขาดอะไรเนี่ย บอกว่าไม่ก็ไม่ไงถ้าเกิดว่ามันแฉบหรืออะไรก็จะบอกแค่นี้
ให้เพื่อนๆดูแผลหน่อย
เอา
บอกเพื่อนๆนี้อย่าเล่นโซนเราจะเจ็บ พูดดิ ไม่บอกเพื่อนๆอย่าโซนนะเดี๋ยวเจ็บบอกเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าเล่นโซนนะเดี๋ยวจะเจ็บแบบเราบอกเพื่อนๆเร็วๆอ่ะบอกเพื่อนๆเร็วบอกเพื่อนๆอย่าเล่นโซนนะ เดี๋ยวจะเจ็บแบบเรา อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆอย่าลืมติดตามช่องไหนลูก อย่าลืมติดตาม ฟูจิโช แชนแนลพูดดิ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ จุ๊บตรงนี้